เทพอะไรหมายถึงความสำเร็จสติปัญญาเป็นเลิศองค์ใหญ่เสียดฟ้าสีชมพู ติ๊กตัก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 
เทพโพงาม
อ๋อขอบคุณครับ ไม่ใช่
มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ ราคา 30 บาทเท่านั้นเองจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตามสัญญาครับวันนี้มารับภารกิจครับผม
แน่นอนครับผู้ว่ามอบภารกิจเลยวันนี้ครับ
อะไรอ่ะ
นั่นก็คือ
โอ้โหง่ายมากเลยฮะ
คืออะไรคะ
คืออะไรคะเดี๋ยวไปตามหาเลยเดี๋ยวพบแน่
เอ้ย
ใบได้ไหมฮะ
ใบก็เดี๋ยวบอกเลยก็ไปถูกต้องใช้ความสามารถหน่อยฮะ
งั้นลาเลยครับผม
โอเคเดี๋ยว
ครับ
จะไปยังไงกันเนี่ย
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนเดิม
ขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับท่านขี่จักรยานยนต์ไปก็ขอให้สวมหมวกนิรภัยสวมหมวกกันน็อก
สวมหมวกกันน็อก
ดื่มไม่ขับเมาไม่ขับ
ดื่มไม่ขับเมาไม่ขับ
เรื่องของความเร็วนะครับก็ขอให้เป็นไปที่กฎหมายกำหนด
โอเค
ที่สำคัญขับไประยะปลอดภัยระยะห่างที่กฎหมายกำหนดระหว่างคันก็ขอให้ปฏิบัติตามด้วย
ครับผม
นอกจากนั้นจะเลี้ยวจะเปลี่ยนเลนต่างๆขอให้เปิดไฟสัญญาณอย่าให้มันกระชั้นเกินไปคนที่เขาขับขี่ร่วมกับเราก็จะได้ปลอดภัยด้วย
เพื่อความปลอดภัยไงพี่เบล
ต้องบอกอิมแล้วอิมไม่ค่อยจะจำนะเนี่ย
อะไรนี่จำแล้ว
ผมน่ะขี่รถตามกฎจราจรทุกอย่างเลยครับ
ผม
ขอบคุณนะครับ
ครับเดินทางปลอดภัย
ครับผมเย้ เฮ้ยพี่ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
พี่เป็นคนฉะเชิงเทราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เทพองค์สีชมพูเทพอะไรครับ
จังหวัดฉะเชิงเทราที่ใหญ่ที่สุด คือ
พระพิฆเนศ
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 องค์สีชมพู
อยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่ที่วัดสมานครับ
ไปยังไงฮะ
เดี๋ยวข้ามแม่น้ำบางปะกงเนี่ยไปประมาณ4 กิโลจะเจอสี่แยกใหญ่แล้วก็เลี้ยวซ้าย ขี่ไปเรื่อยๆก็จะเจอป้ายวัดเลยครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีไปมาหรือยังจ๊ะเฮ้ไปมาหรือยังจ๊ะน้องสวัสดีสวัสดีสวัสดีไปมาหรือยังจ๊ะเฮ้ไปมาหรือยังจ๊ะน้องสวัสดีสวัสดีสวัสดีไปมาหรือยังจ๊ะเฮ้ไปมาหรือยังจ๊ะน้องสวัสดีสวัสดีสวัสดีไปมา
องค์ใหญ่มาก
สีชมพู
วิธีการขอพรองค์พิฆเนศให้สำเร็จผลนะคะโดยการที่เราค่ะต้องเอามือป้องหนูมูสิกะค่ะแล้วหนูมูสิกะเนี่ยก็จะนำข่าวการขอพรของเราไปถวายองค์พิฆเนศทำให้พรนั้นสำเร็จผลนั่นเองเจ้าค่ะ
เอาพร้อมไหม
ซ้ำ
3 4
1 2 3
โอ้ แม่ค่ะให้เนอะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เนยเหนียวนุ่มมากเลย นี่อันนั้นได้แล้ว นั่นดิม หนีบทำไมจ๊ะพี่จ๋า มา
เฮ้ย
เบาเหรอ เสียงเบาๆเหรอ อ๋อมาถึงมือเบาๆ
น่ะ
หวานเหนียว
กินง่ายอย่างงี้
ง่าย
มันอยู่ที่คนปิ้ง
กระเทียมเจียวทำเองด้วย โอ้ ว้าวโอ้ โอ้เยอะแยะเลยโอ้โห ว้าว
นี่ แม่ค้านี่ถาม
โอ้เงาะ30 บาทเองอะ
เฮ้ย
ที่เที่ยวฉะเชิงเทรานะคะยังไม่หมดอยู่เท่านี้เสน่ห์มากล้น
แล้วเจอกับพวกเราใหม่ครับกับเที่ยวแบบ
เฟี้ยวเฟี้ยว